จัดงานแต่งงานช่วงนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องใส่หน้ากากอนามัยไหมคำถามนี้ค่ะเป็นคำถามที่เบลได้รับมาบ่อยมากเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่จะจัดงานแต่งงานในช่วงนี้ค่ะ เพราะว่ามีความกังวลนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์โรคระบาดมันก็ยังไม่ได้ดีขึ้นนะคะ การจัดงานแต่งยังมีการจำกัดจำนวนคนอยู่ค่ะที่ไม่เกิน 25 คนตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2564 เป็นต้นไปจนกว่าจะมีการประกาศเปลี่ยนแปลงนะคะ หลายคนจึงมีข้อสงสัยค่ะว่าเอ๊ะแล้วเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะต้องใส่หน้ากากอนามัยไหม จากประสบการณ์ของเบลนะคะที่ช่วยดูแลงานแต่งงานมาตั้งแต่มีการระบาดของโรคนะคะในรอบแรกมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ต้องบอกว่าพบทั้ง2แบบเลยค่ะ ก็คือคู่บ่าวสาวที่เลือกที่จะสวมใส่หน้ากากอนามัยและคู่บ่าวสาวที่ไม่สวมใส่หน้ากากอนามัย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าเราต้องการจะสวมใส่หน้ากากอนามัยในงานแต่งเนี่ยหลายๆคนค่ะก็เลือกหน้ากากอนามัยแบบที่มีความสวยงามมีความพิเศษนะคะ อาจจะสั่งตัดมาโดยเฉพาะค่ะให้ผ้าเนี่ยเป็นเนื้อผ้าเดียวกับชุดเจ้าบ่าวชุดเจ้าสาวนะคะ เพื่อความสวยงามมากที่สุดบางทีอาจจะมีการประดับประดาด้วยเครื่องประดับตกแต่งต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกไม้เป็นมุกเป็นเพชรนะคะ เพื่อให้มันดูมีความพิเศษสวยงามมากยิ่งขึ้น ซึ่งกรณีนี้ค่ะคุณก็จะสามารถถ่ายภาพได้อย่างมั่นใจเลยนะคะ ภายใต้หน้ากากอนามัยสวยๆของคุณก็จะมีภาพแบบพิเศษพิเศษที่เก็บไว้ในความทรงจำค่ะ ส่วนอีกกรณีหนึ่งนะคะสำหรับคู่บ่าวสาวที่เลือกที่จะไม่สวมใส่หน้ากากอนามัย แน่นอนค่ะว่าแขกทุกคนที่มาร่วมงานเนี่ยจะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยกัน 100% อยู่แล้วใส่ตลอดเวลาเลยนะคะ ซึ่งอาจจะมีการถอดหน้ากากอนามัยเพียงสักครู่ในช่วงเวลาที่มาถ่ายภาพร่วมกับคู่บ่าวสาวค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ข้อควรระวังที่สามารถทำได้นะคะ ก็คือการจัดตำแหน่งในการถ่ายภาพนะคะ จะไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันมากเกินไป แล้วก็จะเน้นถ่ายภาพร่วมกันสำหรับคนที่เดินทางมาด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกันเฉยๆนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าเราเนี่ยปลอดภัยจริงๆ และโดยเฉพาะในช่วงปัจจุบันนะคะ ที่มีการจำกัดแขกที่มาร่วมงาน ข้อหนึ่งเลยค่ะที่เราสามารถทำได้นะคะ เราอาจจะส่งชุดตรวจแบบที่บ้านนะคะ ATK เนี่ยไปให้ทุกคนเนี่ยตรวจเช็คตัวเองก่อนมาร่วมงานได้ว่าตัวเองเนี่ยปลอดภัยจริงๆหรือเปล่า ก็จะทำให้เรารู้สึกมั่นใจไปได้อีกระดับหนึ่งค่ะว่าทุกคนที่มาในงานเนี่ยมีความปลอดภัยทำให้เกิดความมั่นใจนะคะ แล้วก็ให้วันแห่งความสุขของคุณเนี่ยปลอดภัยที่สุดค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ถ้าแนะนำตามหลักสุขอนามัยจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนที่อยู่ในงานไม่เว้นแม้แต่คู่บ่าวสาวก็ควรที่จะต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะ อย่าลืมค่ะ จัดงานในช่วงนี้นะคะ ยังไงยึดความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ เพื่อให้งานของเราเนี่ยเต็มไปด้วยความสุขและทุกคนที่มาร่วมปราศจากความกังวลและปัญหาต่างๆ ที่จะตามมาในภายหลังค่ะ เบลเชื่อว่าถ้าเราเนี่ยใส่ใจดูแลความปลอดภัยในงานของเราให้มากที่สุดนะคะ รวมถึงช่วยกันดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ การจัดงานแต่งงานแบบปกติก็จะกลับมาในเร็ววันค่ะ แล้วเพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้คิดเห็นยังไงกันบ้างคะว่าคู่บ่าวสาวเนี่ยจำเป็นจะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยไหม มาคอมเมนต์แชร์กันได้นะคะ ว่าคุณคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เบลจาก Best Wedding Project ค่ะ